จับตาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ หลังผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นเรื่องให้มีการวินิจฉัยนะคะว่าการยื่นเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำไม่ได้เนี่ยที่เป็นมติสภาออกมา
อืม ครับ
มันขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่นะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งในเรื่องนี้ออกมาแล้วมันก็จะไปส่งผลกับการโหวตนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีนัดประชุมกันตั้งแต่ช่วงสายวันนี้แล้วประมาณ 9:30 น.นะคะก็พิจารณาเรื่องการรับคำร้องของทางผู้ตรวจการแผ่นดินนี่แหละหลังจากให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยเรื่องนี้เรื่องของมติสภาเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำไม่ได้เนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะ3แนวทางที่อาจจะเกิดขึ้นวันนี้มาดูกันเลยค่ะ 1. ไม่รับคำร้องเหตุผลคืออะไรทางกฎหมายคือปกติการยื่นเรื่องเนี่ยคนจะยื่นได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง
ครับ
ต้องเป็นคุณพิธาแต่กรณีนี้ไม่ใช่และอีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้าศาลจะไม่รับคำร้องเนี่ยนักกฎหมายหลายคนก็มองว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของสภาไม่ใช่เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญน่าจะส่งกลับไปให้สภาเนี่ยแก้ปัญหากันเองเพราะนั้นอาจจะออกที่แนวทางแรกนะคะแนวทางที่2ก็คือรับคำร้องไว้วินิจฉัยนะคะแต่อาจจะไม่มีคำสั่งอะไรออกมาก็หมายความว่า พรุ่งนี้โหวตกันไปได้เลยไม่ติดขัดอะไรกับแนวทางที่3คือรับคำร้องและมีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายกไว้ก่อนแปลว่าวันพรุ่งนี้จะไม่มีการโหวตนายกจะโหวตได้อีกทีคือรอศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเลยค่ะว่าเสนอชื่อนายกซ้ำได้ไหมโหวตคุณเศรษฐาซ้ำได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะทีนี้ถ้าหากศาลรับคำร้องไว้พิจารณามีคำสั่งให้ชะลอการโหวตเนี่ยเราก็ต้องรอละว่าศาลจะวินิจฉัยเมื่อไหร่จะเลื่อนโหวตนายกไปเป็นเมื่อไหร่ด้วยนะคะเพราะนั้นอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ประธานสภาจะกำหนดต่อไป
ครับ
ส่วนบรรยากาศที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยวันนี้มีการนำแผงรั้วเหล็กมากั้นที่หน้าประตูทางเข้าศาลค่ะ พร้อมกับมีตำรวจตั้งจุดตรวจคัดกรองรถเข้าออกแล้วก็ติดป้ายระบุสิ่งของต้องห้ามที่จะเข้ามาบริเวณศาลด้วย ประกอบด้วยอาวุธอันนี้ห้ามแน่นอนรถขยายเสียงเครื่องขยายเสียงต่างๆห้ามนะป้ายข้อความอะไรที่จะเป็นการยุยงปลุกปั่นอันนี้ห้ามหมดเลยนะคะรวมทั้งด้านในอะค่ะก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าออกพื้นที่ศาลโดยเด็ดขาดเว้นแต่สื่อมวลชนที่ได้รับอนุญาตเพราะฉะนั้นตรึงกำลังเข้มวันนี้ทั้งในส่วนของที่ศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้งที่รัฐสภาด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
รัฐสภาวันนี้ก็ตรึงกำลังเข้มแล้วก็มีคำสั่งห้ามชุมนุมในรัศมีโดยรอบด้วยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยคือตั้งแต่วันที่3ด้วยนะคะเพราะว่าจะมีการประชุมสำคัญที่อาคารรัฐสภาค่ะนี่คือความเคลื่อนไหวที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคุณผู้ชมแล้วก็มีคืบหน้าล่าสุดเข้ามา
คุณผู้ชมฮะ
จากศาลรัฐธรรมนูญด้วยคุณผู้ชม
เลื่อนแล้วฮะ ล่าสุดนะครับศาลรัฐธรรมนูญได้เลื่อนพิจารณาคำร้อง
ค่ะ
กรณีโหวตคุณพิธานั่งนายกซ้ำได้หรือไม่นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยไม่มีคำวินิจฉัยนะครับเลื่อนออกไปนะครับเนื่องจากว่ามีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหลักการปกครองที่ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นศาลท่านบอกว่านัดอีกทีคือ16 สิงหาคมนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือล่าสุดนะฮะผมย้ำอีกทีนะที่เมื่อสักครู่คุณแจ็คเพิ่งอ่านไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ศาลเลื่อนทีนี้ต้องจับตาเลยว่า
อาจารย์วันนอร์
ใช่ไหมสมมุติถ้าวันนี้ศาลท่านเลื่อนบอก16 สิงหาคมค่อยมาฟังเนี่ย พรุ่งนี้ จะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตนายกหรือไม่ไอการโหวตกรณีเรื่อง272ปิดสวิตช์สวโหวตนายกเนี่ยอันนี้มีตามปกติเพราะเป็นหนึ่งในวาระ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่อีกวาระคือโหวตเลือกนายกเนี่ยผมเชื่อนะ
จะรอฟังศาลไหมอ่ะ
ผมเชื่อว่าอาจารย์วันนอร์อาจจะเลื่อนนะเพราะว่ารอบที่แล้วก็เลื่อนเพราะว่ารอฟังใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าศาลท่านเลื่อนอาจารย์วันนอร์ก็ต้องเลื่อนไหมอ่ะ
สาเหตุว่าทำไมคิดว่าน่าจะเลื่อนเพราะถ้าพรุ่งนี้เกิดโหวตนายกไปแล้วมันไม่เป็นไปตามคาดคือคุณเศรษฐารวมเสียงไม่ได้ถึง375เสียงปิดประตูของคุณเศรษฐานะเพราะสภาเนี่ยเขาก็ต้องยึดมติที่เป็นบรรทัดฐานเดียวกันกับคุณพิธาถูกไหมคะ
ครับ ครับ
เท่ากับพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยโหวตคุณเศรษฐาได้ครั้งเดียวเนี่ย
ใช่
หวยจะไปออกคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกหรือเปล่าซึ่งทางครอบครัวเนี่ยหวั่นใจไม่อยากให้ลูกสาวมาเป็นนายกตอนนี้การเมืองยังไม่นิ่งเนี่ยเอาให้ชัวร์เนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความเคารพเราก็ต้องรอฟังอาจารย์วันนอร์ว่า
ใช่ไหมฮะ อืม อืม
ท่านจะมีดุลยพินิจออกมาอย่างไรว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนแล้วก็รวมไปถึงทางเพื่อไทยที่เดี๋ยวกำลังจะแถลงแล้วเนี่ยอีก 3 ชั่วโมงเศษๆข้างหน้านี้เนี่ย
ครับ อืม ฮะ
เพื่อไทยจะว่ายังไงยังมั่นใจไหมต่อให้ไม่เลื่อนก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าคุณเศรษฐาต้องได้เสียงพอและเป็นนายกในวันพรุ่งนี้
ผมแอบคิดขึ้นมาได้อย่างหนึ่ง
ค่ะ
คุณชูวิทย์เคยพูดไว้นะ
ว่า
บอกว่าเอ๊ะถ้าพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นคุณชัยเกษมนะ
เสนอแบบ
คือไม่เลื่อนไง เสนอไปก่อน
เอามวยรองขึ้นมาก่อน
เอาอาจารย์ชัยเกษมมาเสนอไปเลยไม่รู้ว่าล่ะผิดไม่ผิดเลื่อนไม่เลื่อนถ้ามีนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอาอาจารย์ชัยเกษมมาก่อนเผื่อว่าคุณเศรษฐาเสนอได้รอบเดียวใช่ไหมงั้นเก็บคุณเศรษฐาไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เก็บคุณอุ๊งอิ๊งไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วปล่อยอาจารย์ชัยเกษมไว้ก่อนพรุ่งนี้
ค่ะ
ผ่านไม่ผ่านยังไม่รู้เลยนะ
ค่ะ
ว่าตกลงอย่างไรนะฮะนี่ครับคุณผู้ชม นี่คือรายงานล่าสุดนะครับที่เรานำมาอัปเดตกันนะฮะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.